สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้กับคลิปนี้พลาดไม่ได้จริง ๆ เลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยผมตามมาเป็นเวลานานเลยทีเดียวการปลูกมะม่วง ซึ่งมะม่วงตรงนี้เนี่ยจะเป็นมะม่วงอะไรทำอย่างไรแต่ว่าผมมันทึ่งในเรื่องของการที่ให้ผลผลิตออกมา ที่มีบทบาทอันสำคัญจากปัจจัยการผลิตหนึ่งซึ่งผมจะไปพบกับท่านนายกสำลิดนะครับ วันนี้ท่านอยู่ที่บางเลนจังหวัดนครปฐมนี่คือนายกสมาคมเกษตรกรไทยนายกสำลิดสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์โจครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนกับนัดกันมาเลยนะมาพบอาจารย์โจพอดีเลย
ครับ ครับ
นะก็เลยเดี๋ยวได้คุยกันนิดนึงครับ
ครับ
นี่มะม่วงตรงนี้ครับ
ครับ
อันนี้คือ
นี่น้ำดอกไม้สีทองฮะ
น้ำดอกไม้สีทอง
ครับ
ทำไมมันออกมาในไอ้ลักษณะของตรงนี้เนี่ยแสดงถึงความภาคภูมิใจว่ามันดีอย่างไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับใช้จุลินทรีย์ของอาจารย์โจเนี่ยฉีด มันจะออกดอกอยู่ตลอดเลยครับ พอนี่จะไม่ทันหมดเลยมันจะออกใหม่เรื่อยมาเนี่ย
อ๋อ ครับ เดี๋ยวปกติเนี่ยมันจะออกดอกพร้อมกันเลย
ใช่ถ้าธรรมดามันออกเป็นรุ่นๆ
ออกลูกพร้อมกันหมดเลยนะ
แต่นี่มันจะออกมาเรื่อยเลยฮะ
ครับ
นุ่นยังไม่ทันหมดนี่ก็ออกต่อนะ
โอ้โหอันนี้คือความอัศจรรย์หรือเปล่า
ครับครับนี่นะฮะ
ครับแล้วก็ดอกเดี๋ยวถ่ายไปที่ดอกหน่อยอาจารย์โจมาอธิบายหน่อยนี่ ที่เหตุผลเป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรครับทำไมมันไม่ออกพร้อมกันทั้งหมด แล้วเสร็จแล้วมันก็ตามหลังกันมานะซึ่งก็เป็นความประหลาดใจที่ท่านนายกสำริดพูดเมื่อกี้
ครับก็คือผมจะ กล่าวถึงนะครับว่าการทำเกษตรกรในประเทศไทยตอนนี้นี่ก็คือเขาจะเป็นฤดูกาล
ครับ ครับ
ถ้าฤดูผลผลิตออกเนี่ยก็ล้นตลาด
อืมอืม
ครับพอล้นตลาดมาปุ๊บเนี่ยเกษตรกรก็ขาดทุน
อืม
ทีนี้ผมก็เลยมาคิดว่าทำยังไงถึงจะได้ผลผลิตมาทั้งปี
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปเร่ง
ครับ
ครับหรือไปราดสาร เพราะการทำเกษตรที่จะให้มันออกนอกฤดูกาลเนี่ยมันต้องมีอย่างเดียวนะตอนนี้คือราดสาร
ครับ
พอราดสารปุ๊บนี่ ต้นไม้ของเราเนี่ยมันจะโทรมครับ
ต้นพืชรากพืชมันจะโทรมเพราะว่า
โทรมครับใช่ครับและทีนี้ผมก็เลย
อืม ครับ
มาคิดว่าทำยังไง ต้นไม้ถึงจะไม่โทรม
ครับ
ทำยังไงผลผลิตถึงจะออกมาได้ทั้งปี
ครับ
เกษตรกรมีรายได้ประจำ
อืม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 ครับ
ครับก็เลยมาทำจุลินทรีย์ตัวหนึ่งขึ้นมา ที่มันมีฤทธิ์กระตุ้นนิดๆก็คือฤทธิ์ของมันก็คือ
ครับ
หาอาหารมาให้พืชได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือว่าจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ย
ใช่
สูตรเฉพาะสำหรับ
เฉพาะครับ
มะม่วง
ก็คือพืชทั่วไปครับ
พืชทั่วไป
ไม่ใช่ว่าแค่มะม่วงที่ได้ผลแบบนี้แต่ถ้าเราทำหนึ่งให้น้ำพอ
ครับ ครับ อืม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 ครับ
สองอินทรีย์วัตถุพอ
ครับ
สามจุลินทรีย์เพียงพอ
ครับ
พืชทุกอย่างมันจะออกแบบนี้หมดครับ
ท่านนายกสำริดครับ
ครับ
มะม่วงตรงนี้เนี่ยพอใจไหมที่มันออกแบบนี้มันมีดอกออกมาแล้วเสร็จแล้วมันต่อเนื่องแบบนี้
ครับ พอใจ ครับดีเลยฮะ
มันเข้ากับจริตของตลาดหรือเปล่า
ดีครับตลาดเขาก็จะมีของมาป้อนให้เขาตลอด
เออ เออเออเออคือจะได้ไม่ขาดใช่ไหม
ครับฮะ
และแบบนี้ถือว่าได้ราคาดีหรือเปล่า
ได้ครับมันก็ได้อยู่ตลอดไงฮะมันราคา
ครับ อ่า
ตอนไม่มีของเราก็ได้ราคาแพง
เออ
ตอนมะม่วงเยอะเราก็ขายปกติ
ครับ
ใช่ฮะ
อันนี้คือพันธุ์อะไร
นี่น้ำดอกไม้สีทองครับ
น้ำดอกไม้สีทองที่นิยมที่สุดในตลาดโลกในตลาดในประเทศนะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
ครับตลาดเป็นยังไงครับขายดีไหมมันจะล้นตลาดหรือเปล่า
ไม่ล้นหรอกครับฮะไม่ล้นหรอกฮะ
ไม่มีวันล้นนะ ครับไม่ค่อยได้ข่าว
ครับมา
มะม่วงไปประท้วงหน้าทำเนียบนะ
มะม่วงมันไม่มีปัญหาครับมันจะ
ครับ
ขายมันออกมาแล้วก็ขายได้ตลอด
โอ้โหเนี่ยคนแอบดูคลิปของเราเนี่ยนะนายกสำริดช่วยบอกไปหน่อยว่าเทคนิคคืออะไรหรือว่าเป็นความลับไม่ลับนะ
ไม่รับหรอกครับ
ไม่ลับ
ฮะอยากให้เกษตรกร
ใช้อะไรนะจุลินทรีย์อะไรนะที่อาจารย์โจบอกเมื่อกี้
จุลินทรีย์ของอาจารย์โจชื่อ
ครับ
เหรียญไทยครับ
เหรียญไทยเนี่ยของอาฮะ
อ๋อ เหรียญไทยจุลินทรีย์เหรียญไทย
เหรียญไทย ครับ
ฮะเนี่ย
ครับ
ตัวนี้ได้ผลครับ
ครับผม
ได้ผลแล้วผมลองมาปีกว่าแล้วเนี่ยได้ผลดีเลยฮะ
ครับผม
ฮะมะม่วงจะออกอยู่ตลอดเลย ได้เก็บทั้งปีเลยบ้านนี้ก็หมดอ่ะ
คือตอนนี้รู้สึกเกษตรกรนี่จะมีความสุขถ้าเป็นแบบนี้นะเพราะว่ามีความไว้วางใจกันเลยบอกว่าคุณไปเก็บเลยเก็บในสวนเก็บเองเลยเลือกเอาเลย
ใช่ฮะใช่ฮะ ใช่ ครับ อ่าใช่ไปเลือกเอาเองเลยครับฮะใช่
เลือกเอาตามความต้องการเลยแล้วก็ไปชั่งกิโลกันที่หน้าบ้านก่อนจะกลับ
อ่าใช่ เพราะของเราเนี่ยใช้สารตัวเนี้ยมันจะทานอร่อยนะฮะ
ครับ โอ้
ทานอร่อยนะฮะแล้ว
รสชาติชมของตัวเองหรือว่าคนอื่นเขามาชิม
ไม่จริงๆฮะเขาไอ
ครับ
คนซื้อไปทานแล้วเขาติดใจเขาจะตามมา
ครับ
ซื้อตลอด
อ๋ออาจารย์โจมันเกี่ยวอะไรกับผลผลิตตรงนี้ที่ว่าทำให้อร่อยแล้วก็ผลผลิตเนี่ยมันต้องได้รับการยืนยันจากนี้ด้วยประสบการณ์ตรง
ฮะ
อ๋อ
นี้ก็มี
ฮะ
มันเรื่องปกติครับอาจารย์
ครับ ครับ
ในเมื่อหนึ่งเราไม่มีสารเร่ง
ครับ
เราไม่ได้เร่ง ส่วนใดส่วนหนึ่ง
ครับ
ยีนของต้นไม้นี่มันเจริญเติบโตพร้อมๆกัน
ครับ
คือมันจะมาทุกอย่างยีนของความอร่อยยีนของความกรอบยีนของความหวานอะไรมันจะมาพร้อมๆกันหมด
อืมอืมครับ
ดังนั้นมันถึงทำให้ ผลไม้ออกมากรอบ
ครับ
หวานอร่อยตามธรรมชาติ
ครับ
ครับไม่เหมือนกับเราไปเร่งตัวใดตัวหนึ่ง
คือแนวนี้เนี่ยเป็นแนวชีววิธีที่ท่าน
ครับ
ใช่ใช่ใช่ฮะ
นายกสำริดทำนะเป็นแนวชีววิธีแล้วเสร็จแล้วดูเหมือนว่าจะมีความมั่นใจมากทีนี้
ครับ
ครับ
กระบวนการตรงนี้จริงๆแล้วคือจุลินทรีย์มันไม่ใช่ปุ๋ยนะ
อ่าใช่
ครับ
มันไปทำหน้าที่ที่
ฮะ มัน
ช่วยปุ๋ยเป็นผู้ช่วยปุ๋ย
อ่าใช่ครับ มันจะปรับให้ต้นพืชเนี่ยมันจะเจริญเติบโตขึ้นแล้วฮะ
นะ ครับ มันไปหน้าที่เป็นไงครับอาจารย์โจ
ครับ ให้พืชมี อาหารกินตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ให้พืชมีอาหารกินตลอด 24 ชั่วโมงถึงแม้จุลินทรีย์ไม่ได้ขนธาตุอาหารมาก็ตาม
ใช่ครับ
แต่ว่าจุลินทรีย์มันไปย่อยสลายใช่ไหม
ย่อยสลายทำอาหารให้เพื่อน
หน้าที่ของมัน ทำอาหารให้เพื่อนปรุงอาหารให้เพื่อน
ครับ ปรุงอาหารให้เพื่อน
ปรับดินให้เพื่อน
ใช่ครับ
มันงานหนักเหมือนกันนะ
งานมันหนักครับ
แต่ว่าใช้งานฟรีใช้แรงงานฟรีเลยนะ
ครับ
ไม่ต้องจ้างเลยนะ
ครับ
<laughs> อันนี้ท่านนายกสำริด
ครับ
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อยเพื่อนแอบดูอยู่แนะนำหน่อยว่าให้เขาใช้ยังไงถึงมะม่วงมันดกอย่างนี้แล้วก็
เราก็ฉีดนะ
ออกตามฤดูกาลแล้วก็ออก ไปเรื่อยๆอันนี้ก็ออกดอกผลผลิตเก็บเกี่ยวได้แล้วเอาไปรับประทานกินได้แล้วก็อีกพอดูข้างหลังอีกยอดเอากำลังแทงยอดแล้วก็มีออกดอก
ครับ
ครับ
กินกันอย่างต่อเนื่อง
นี่ครับอาจารย์
ยาวนานเลย
สังเกตดูไอ้รุ่นนี้ก็เป็นลูกเล็ก
ครับ
ลูกเล็กครับไอ้รุ่นนี้ก็เป็นดอก
ฮะ ครับ
เป็นดอก
มันจะมีอยู่ตลอดครับ
ครับ ครับเป็นดอกไอ้พวกนี้
มะนาวมะเนวจะออกดอกตลอด
ครับ
ก็เป็นลูกไปนี่ครับ
ฮะ
นายกสำลิดคิดว่าทำวิธีนี้อะไรที่เป็นจุดเด่นที่ทำให้นายกสำลิดเนี่ยปิ๊งในเรื่องของการปลูกมะม่วงแบบนี้
ผมชอบว่ามันจะมีทั้งกะปีพ่อค้าเขาก็จะมารับซื้อของเราตลอดเราไม่ต้องดิ้นรนไปไหนฮะ
ครับ วันนี้ผมก็ไม่เสียเวลาที่มานะมาเจอนายกสำเร็จมาเจออาจารย์โจก็โอเคคุ้มค่าแล้ววันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกรครับคลิปต่อไปเราจะหาของดีๆอย่างเงี้ยมาฝากกันต่อขอบคุณมากครับท่านนายกสำเร็จครับขอบคุณมากครับขอบคุณอาจารย์
ครับครับครับ
ครับครับ
โจครับสวัสดีครับสวัสดีครับ